สวัสดีครับผมแอดมินเพจกันดั้มแหลมฉบังนะครับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการทำนี่เลยครับ เป็นไดโอรามานะครับซากโคโลนี่ครับผมซึ่งวัสดุที่ใช้ในการทำหาง่ายมากครับผม นี่ครับ วัสดุที่ใช้ในการทำนะครับอย่างแรกเลยนี่เลยแผงรันเนอร์ครับ มีกันทั่วไปครับสำหรับคนเล่นโมเดลครับผม แล้วก็นี่ครับไม้ protector ครับ คีมตัดครับกรรไกร กาวตาช้างครับ โอเคเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกครับผม เอาแผงรันเนอร์นะครับ มาเก็บรายละเอียดก่อนครับ ก็คือเอาพวกส่วนที่เป็นนูนๆพวกนี้ออกครับผมเนี่ยครับตรงนี้เอาออกให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ นี่เลยตัดออกไปเลยครับ เหตุผลที่เราที่ทำอย่างนี้ ก็เพราะว่าเวลาเราซ้อนกันขึ้นเนี่ยปุ๊บ นะครับ มันจะได้ไม่เบี้ยวครับผมเราต้องตัดให้มันเรียบที่สุดครับแล้วก็เนี่ยครับ ตัวบอกยี่ห้อตัวบอก part ของแผงครับตัดทิ้งไปด้วยเลยครับจะได้สวยๆ ตรงไหนที่คิดว่ามันนูนขึ้นมานะครับตัดออกให้หมดเลยครับ แล้วก็มาดูครับยังมีนูนอีกเพียบเลย โอเคครับ เรียบหรือยังไหนดูหน่อยดิ ไม่เรียบดีมี2ข้อ ปึ๊บ นี่ครับโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ อันนี้คืออันที่แอดมิน แปะไปก่อนหน้านี้ครับซึ่งวิธีการแปะขึ้นชั้นที่2ครับง่ายๆครับตัดเหมือนอันแรกเลยครับ ทีนี้เวลาเราแปะนะครับผมพยายามดูที่ขอบไว้ เนี่ยครับ อย่างเงี้ยปึ๊บหยอดกาวลงไปแล้วก็ค่อยๆแปะลงแค่นี้ครับแล้วก็ไล่ตามขอบให้หมด นะครับ นี่ครับตามนี้เลยครับปึ๊บอย่างเงี้ย ไม่ใช่ไล่แปะกาวนะครับค่อยๆไล่เอาแผงมาแปะครับเดี๋ยวผมจะตัดแผงที่2แป๊บนึง นี่ครับขนาดพอเหมาะ โอเคกาวติดละ ครับก็จะมาเริ่มตัดแผงที่2กันปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับ อันนี้ก็คือ ยังไม่เสมอกันดี ปึ๊บปึ๊บตัดส่วนนู้นออก ส่วนนู้นไม่เหลือละครับทีนี้มาวางตามขอบเลยครับ ปึ๊บถ้าเกิดมันไม่พอดีแล้วก็เกยมาอย่างนี้ครับตัดออกไปเลยครับ นี่ครับพอดีละ แล้วเวลาหยอดกาวนะครับหยอดลงส่วนขอบนะครับ ต้องเอาให้เรียบที่สุดนะครับช่วงขอบ ถ้าเกิดไม่พอดีนะครับ ตัดทิ้งเลยครับส่วนที่มาบังเขา นี่ครับอย่างอันเนี้ยส่วนสีขาวมันบังผมตัดทิ้งเลย ครับแล้วก็เนี่ยครับ สังเกตดูว่าจะพอดีเลยใช่ไหมครับ แล้วก็เริ่มหยอดกาว นี่ครับติดแล้วครับ ปึ๊บ เนี่ยครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจนถึง3ชั้นนะครับเพราะชั้นที่4เนี่ยจะทำมันเป็น เศษซากที่นูนขึ้นมาครับอันนี้ผมทำไปแล้ว3ชั้นเหลือชั้นที่4ครับเพื่อร่นเวลาหน่อย นี่ครับตัดแต่งหมดแล้วครับที่เหลือก็จะเป็นการแปะอย่างเดียวครับ นี่ครับ ก็จะไล่เลยครับจุดเป็นจุดๆไปเลยครับกาว ปึ๊บ ชิ้นแรกลงไป ส่วนไหนคอนแคงนะครับใส่กาวเพิ่มได้เลย ส่วนอื่นไม่ต้องเน้นนะครับเราเน้นกันแค่ขอบเท่านั้น โอเคเสร็จแล้ว ครับ แล้วก็นี่ครับลงขอบเลยนะอย่างนี้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บช่วงโค้งอะไรพวกนี้ครับต้องทำให้เท่ากัน นะครับ ไม่งั้นเวลาเราแปะไม้ protector ไปแล้วอย่างเงี้ยมันจะเบี้ยวไม่สวย นะครับ พยายามให้เท่ากันที่สุด นี่เลยปึ๊บนะครับ ครับขอบนี้ผมจัดไว้ตรงนี้ปึ๊บ นะครับ หยอดกาวลงไป ต่อจากนั้นชิ้นสุดท้ายแล้ว เป็นช่วงนี้ ปึ๊บสังเกตดูได้เลยว่ามันติดครับถ้ามันติดตัดเลยครับ เอาแค่ขอบพอดีก็พอ นี่ครับพอดีละ แล้วก็เริ่มหยอดกาวได้เลย
เฮ้ยกะทิอยู่ไหนวะ เห็นกะทิเลยกะทิอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ที่อยู่ไหนลูกไม่เห็นได้ยินเสียงเลยมีหมาอยู่ตรงนี้เหรอ นี่แบบตรงนี้หรือเปล่าวะ
โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการวางโครงครับผมต่อไปจะเป็นการ ตัด นี่ครับไม้โปรเจคเตอร์แปะครับผมซึ่ง วิธีการนะครับง่ายมากครับทาบไปก่อนนะครับประมาณเท่าไหร่ปึ๊บนี่ครับประมาณเส้นนี้ นะครับเราก็จะเริ่มตัดเลย นี่ครับจะตัดให้เพื่อนๆดูเลย นี่เลยครับ ได้มาแล้วครับนี่ครับ ประมาณนี้เลยแล้วก็ แปะกาวลงไปเลยครับ นี่ครับ ยิ่งเราตัดได้เนียนเท่าไหร่อะครับไม้โปรเจคเตอร์ยิ่งแปะง่ายขนาดนั้นครับ นี่ครับ หลุดซะละ สักครู่นะครับ แอดมินทำหลุดแอดมินทำหลุด ต้องรอสักพักครับให้กาวแห้ง ทีนี้ก็ไล่แปะส่วนที่แปะไม่ติดลงไปนะครับ โอ้ยหนังแอดมินติดลงไปแล้ว โอเค นี่ครับ เริ่มติดแล้วนะครับ ก็นี่ครับถ้าเกิดเพื่อนๆกลัวมันไม่ติดนะครับหยอดกาวซ้ำได้เลยครับ นี่เลยปึ๊บยาวไปเป็นทางครับ แล้วก็บีบลงไปครับ นี่ครับ ต่อจากนั้นนะครับ นี่ครับเดี๋ยวค่อยๆตัดแล้วก็แปะลงไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ใช้กาวทาลงบน อันนี้เลยก็ได้นะครับ นี่ครับ3จุดแล้วค่อยแปะลงไปปึ๊บ ประมาณนี้เลยครับค่อยๆปะลงไปเรื่อยๆ นะครับ ยิ่งปะเยอะยิ่งสวยครับบอกเลย หรือครับช่วงนี้เป็นแผ่นใหญ่นะครับมันจะตัดแบบนี้เลยปึ๊บ นะครับแล้วลองวางทาบดูเนี่ยปึ๊บพอดี เห็นไหมครับ แล้วก็แปะลงไปเลยครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ครับพยายามดูพื้นที่เรียบๆอะครับเนี่ยครับอย่างเงี้ยเราวางได้เลยอย่างเงี้ยครับ เตรียมตัวแปะได้เลยครับ ปึ๊บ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  ครับจากกาวแล้วก็แปะลงไปเลย เนี่ยครับ ตอนแปะไม้ protector ครับผมถ้าเกิดคิดว่าพื้นที่น้อยๆก็ทากาวตามพื้นที่ก่อนแล้วค่อยแปะลงไปแบบผมทำ นะครับจะแปะได้ง่ายครับส่วนอันไหนที่มันสูงจนคิดว่าแปะไม่ได้แล้วหรือว่ายังไงครับก็สามารถตัดออกได้เลยครับจะได้แปะลงไปได้ง่ายๆเพราะบางคนผมรู้ว่าชอบแบบมีหลุมมีบ่อบางคนชอบแบบเรียบไปเลยอย่างเงี้ยจะได้วางหุ่นสวยๆครับผม หลังจากทำเสร็จแล้วครับผม แปะพวกไม้ protector เสร็จแล้วครับ แล้วก็แค่เอาไปพ่นสีเนี่ยครับอันนี้ผมพ่นสี Bright Silver แค่นั้นเอง ครับ ก็ออกมาเป็น ฐานวางหุ่นสวยๆแล้วครับผมแข็งแรงด้วยครับ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับสำหรับ คลิปนี้ทำไม่ยากครับผมเพื่อนๆทำกันเองได้แล้วก็จะได้ไม่ต้องทิ้งแผงรันเนอร์โดยเปล่าประโยชน์ด้วยครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากครับผมที่ติดตามสวัสดีครับ